อยากรวย ห้ามทำสิ่งนี้เด็ดขาด หากคุณต้องการประสบความสำเร็จทางการเงิน และสร้างความมั่งคั่ง การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมบางประการเป็นสิ่งสำคัญ นี่คือสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงอย่างเด็ดขาด หนึ่ง การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย การใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น เช่น ของหรูหรา เสื้อผ้าหรืออุปกรณ์ที่ไม่เพิ่มมูลค่าให้ชีวิต เป็นการบั่นทอนเงินออมและเงินลงทุนในระยะยาว การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย อาจทำให้คุณล้มเหลวในการบรรลุเป้าหมายทางการเงิน ควรเน้นการใช้จ่ายในสิ่งที่สามารถสร้างผลตอบแทน หรือเพิ่มมูลค่าให้กับชีวิตของคุณ การซื้อของแบรนด์เนม การซื้อกระเป๋า รองเท้า หรือเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่มีราคาสูง เช่น กระเป๋าหรูที่ราคาหลายหมื่นบาท โดยที่คุณอาจมีตัวเลือกที่ราคาถูกกว่าแต่มีคุณภาพดีพอ การซื้อรถยนต์หรูหรา การตัดสินใจซื้อรถยนต์รุ่นหรูที่มีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสูงและค่าประกันแพง ทั้งๆที่คุณสามารถเลือกใช้รถยนต์ที่มีค่าใช้จ่ายต่ำกว่าได้ ผลกระทบ การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยทำให้เงินออมและเงินลงทุนของคุณลดลง อาจทำให้คุณไม่สามารถเตรียมตัวสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉิน หรือไม่สามารถสะสมเงินเพื่อการลงทุนในอนาคตได้ ซึ่งจะส่งผลให้ความมั่งคั่งของคุณเติบโตได้ช้ากว่าที่ควร สอง การไม่วางแผนทางการเงิน การไม่วางแผนหรือไม่มีแผนการเงินที่ชัดเจน ทำให้ยากต่อการควบคุมค่าใช้จ่ายและการลงทุน คุณอาจไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน และไม่สามารถติดตามความก้าวหน้าในการบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้ แผนการเงินที่ดีช่วยให้คุณมีวิธีการใช้เงินที่มีประสิทธิภาพและสามารถเติบโตได้ การไม่ตั้งงบประมาณ ไม่มีการทำงบประมาณการใช้จ่ายประจำเดือน ทำให้ไม่สามารถติดตามได้ว่าเงินที่ใช้ไปในแต่ละเดือนคืออะไร และไม่สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ การไม่มีเป้าหมายการเงิน ไม่มีการตั้งเป้าหมายการเงิน เช่น การออมเงินสำหรับการซื้อบ้าน หรือการเก็บเงินเพื่อการเกษียณ ซึ่งทำให้ไม่รู้ว่าต้องเก็บออมมากน้อยเพียงใด ผลกระทบ การไม่มีแผนทางการเงินทำให้คุณไม่สามารถควบคุมการใช้จ่ายได้ดี และอาจทำให้เกิดการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ซึ่งอาจส่งผลให้คุณไม่สามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงิน และพบปัญหาการเงินในอนาคต สาม การไม่ออมและไม่ลงทุน การไม่ออมเงินและไม่ลงทุนเป็นวิธีที่แน่นอนในการไม่สร้างความมั่งคั่ง การไม่ออมทำให้คุณไม่มีเงินสำรองในกรณีฉุกเฉิน และการไม่ลงทุนหมายความว่าคุณพลาดโอกาสในการเพิ่มมูลค่าเงินของคุณ การออมและการลงทุนเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว การใช้เงินทั้งหมด ใช้จ่ายเงินทั้งหมด ที่ได้รับในชีวิตประจำวัน โดยไม่มีการเก็บออมเลย แม้แต่การเก็บเงินสำรองฉุกเฉินก็ไม่ทำ การไม่ลงทุน ไม่ลงทุนในสินทรัพย์ที่สามารถให้ผลตอบแทน เช่น การไม่ลงทุนในหุ้น กองทุนรวม หรืออสังหาริมทรัพย์ แม้ว่าจะมีความเสี่ยง แต่สามารถให้ผลตอบแทนสูงในระยะยาว ผลกระทบ การไม่ออมทำให้คุณไม่มีเงินสำรองสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉิน และการไม่ลงทุนทำให้คุณพลาดโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่สูง จากการเติบโตของเงิน ซึ่งส่งผลให้ความมั่งคั่งของคุณเติบโตได้ช้ากว่าที่ควร สี่ การไม่เรียนรู้หรือพัฒนาตนเอง การไม่พัฒนาทักษะหรือความรู้ใหม่ๆ จะทำให้คุณหยุดนิ่งในด้านการเงินและการงานไม่เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ เช่น การลงทุน การจัดการเงิน หรือแนวโน้มตลาด จะทำให้คุณเสียเปรียบในการแข่งขัน และไม่สามารถใช้โอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นได้ การไม่ติดตามข่าวสาร ไม่ติดตามข่าวสาร และแนวโน้มการลงทุนล่าสุด เช่น การเปลี่ยนแปลงในตลาดหุ้น หรือการพัฒนาในอุตสาหกรรมที่คุณทำงาน การไม่พัฒนาทักษะ ไม่เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือเทคโนโลยีที่สามารถช่วยให้คุณเพิ่มความสามารถในการทำงานหรือการลงทุน เช่น การเรียนรู้การใช้เครื่องมือการวิเคราะห์ทางการเงิน ผลกระทบ การไม่พัฒนาตนเองทำให้คุณไม่สามารถปรับตัวตามการเปลี่ยนแปลงในตลาด หรือโอกาสใหม่ๆ ซึ่งอาจทำให้คุณตกอยู่ในสภาพที่ล้าหลัง และไม่สามารถใช้ประโยชน์จากโอกาสที่มีได้ ห้า การตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ การตัดสินใจที่เกิดจากอารมณ์ เช่นความกลัวหรือความโลภ อาจทำให้คุณทำผิดพลาดทางการเงิน การตัดสินใจที่ดีควรมีการวิเคราะห์ข้อมูลและการคิดอย่างมีเหตุผล ควบคุมอารมณ์เพื่อหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ผิดพลาด การขายหุ้นเพราะกลัว การขายหุ้นเมื่อราคาตกลงอย่างรวดเร็ว เพราะกลัวว่าจะขาดทุนมากขึ้น โดยที่ไม่พิจารณาว่าหุ้นมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวในอนาคต การลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงสูง การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง เช่น การซื้อหุ้นของบริษัทที่มีความผันผวนสูง เพราะหวังว่าจะได้รับกำไรสูงในระยะสั้น ผลกระทบ การตัดสินใจที่เกิดจากอารมณ์ ทำให้คุณอาจทำผิดพลาดในการลงทุน เช่น การขายหุ้นที่ดีเพราะความกลัว หรือการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง โดยไม่วิเคราะห์อย่างถี่ถ้วน ส่งผลให้คุณสูญเสียเงิน และไม่สามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้ หก การหลีกเลี่ยงการวางแผนเพื่อความเสี่ยง การหลีกเลี่ยงความเสี่ยงอาจทำให้คุณพลาดโอกาสในการลงทุนที่มีศักยภาพสูง แม้ว่าความเสี่ยงอาจมีผลเสีย แต่การจัดการและกระจายความเสี่ยงอย่างมีระบบ จะช่วยให้คุณมีโอกาสเติบโตและบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้ การหลีกเลี่ยงการลงทุนในตลาดหุ้น การไม่ลงทุนในตลาดหุ้น เพราะกลัวความผันผวน แม้จะมีศักยภาพในการให้ผลตอบแทนสูงในระยะยาว การไม่เปิดธุรกิจใหม่ การไม่เปิดธุรกิจใหม่ที่มีความเสี่ยงทางการเงินแม้ว่าจะมีโอกาสเติบโตสูง ผลกระทบ การหลีกเลี่ยงความเสี่ยงอาจทำให้คุณพลาดโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่สูง ซึ่งสามารถทำให้ความมั่งคั่งของคุณเติบโตได้ช้ากว่าที่ควร เจ็ด การทำงานหนักเกินไปโดยไม่มีการพักผ่อน การทำงานหนักโดยไม่พักผ่อน อาจทำให้สุขภาพแย่ลง และอาจลดประสิทธิภาพในการทำงาน การรักษาสมดุลระหว่างงานและการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้คุณมีพลังและความคิดสร้างสรรค์ในการบรรลุเป้าหมายทางการเงิน การทำงานติดต่อกันหลายชั่วโมง การทำงานเป็นเวลานานโดยไม่หยุดพัก หรือไม่ให้เวลาในการพักผ่อนและฟื้นฟูร่างกาย การไม่ดูแลสุขภาพ ไม่ออกกำลังกาย ไม่รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ หรือไม่ให้ความสำคัญกับการพักผ่อนเพียงพอ ผลกระทบ การทำงานหนักเกินไปโดยไม่พักผ่อน อาจทำให้สุขภาพแย่ลง และลดประสิทธิภาพในการทำงาน ซึ่งอาจส่งผลให้คุณมีความเครียดสูง และไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ แปด การไม่สร้างเครือข่ายและสัมพันธ์ที่ดี การไม่สร้างเครือข่ายและสัมพันธ์ที่ดี อาจทำให้คุณพลาดโอกาสในการทำธุรกิจ หรือการลงทุน การมีเครือข่ายที่แข็งแกร่งสามารถเปิดโอกาสใหม่ๆ และการสนับสนุนที่สำคัญในการบรรลุเป้าหมาย การไม่เข้าร่วมกิจกรรมธุรกิจ การไม่เข้าร่วมสัมมนาหรือกิจกรรมทางธุรกิจที่สามารถเปิดโอกาสให้คุณทำธุรกิจร่วมกับผู้อื่น การไม่สร้างสัมพันธ์ที่ดี การไม่สร้างความสัมพันธ์กับผู้ที่สามารถให้คำแนะนำทางการเงิน หรือโอกาสในการลงทุน ผลกระทบ การไม่สร้างเครือข่ายและสัมพันธ์ที่ดี อาจทำให้คุณพลาดโอกาสในการทำธุรกิจใหม่ๆ หรือได้รับการสนับสนุนที่สำคัญ ซึ่งอาจทำให้คุณไม่สามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้ การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเหล่านี้ และการมุ่งมั่นในการปฏิบัติตามหลักการทางการเงินที่ดี จะช่วยให้คุณมีโอกาสสร้างความมั่งคั่งและประสบความสำเร็จในชีวิต หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ